สวัสดีครับ กลับมาพบกับChaiPCShop นะครับ ก็ห่างหายไปนานนะครับ ประมาณเกือบ3อาทิตย์เลยครับ เดี๋ยววันนี้จะมาสอนวิธีการเช็ค Windows นะครับสำหรับ Windows Notebook Windows PC นะครับหรือว่าคอมพิวเตอร์ต่างๆครับว่าเป็น Windows ประเภทอะไรนะครับ แล้วก็มี license หรือเปล่าครับ Windows แท้หรือเปล่า เดี๋ยวไปดูกันเลยครับ อันดับแรกเลยนะครับ ก็เราจะมาเข้า command prompt นะครับจะใช้คำสั่งว่า cmd ครับพิมพ์เข้าไปที่ช่อง run นะครับ ก็เป็นภาษาทางของคอมพิวเตอร์นะครับ ก็เราจะเรียกว่า run admin นะครับ นี่ก็คือเราสามารถสั่งคำสั่งเช็คเงื่อนไขหรือว่าเช็คค่า default ต่างๆนะครับของคอมพิวเตอร์ทุกชนิดนะครับ ถ้าเราเป็นแอดมินนะครับ ก็กดเลยนะครับ แล้วก็จะขึ้นว่าโอเค เราตอนนี้คือเราเข้าสิทธิ์แอดมินแล้ว ก็เดี๋ยวเราจะเช็คกันนะครับว่า Windows แท้หรือเปล่า ก็พิมพ์คำสั่งว่า S นะครับ S สิงคโปร์นะครับ แล้วก็ L M ครับ G R แล้วก็ slash backslash นะครับ แล้วก็ D L V นะครับ จากนั้นกด enter นะครับ จากนั้นก็จะมีที่จะเป็น Windows ขึ้นมานะครับ ก็จะเขียนว่าผมขอเบอร์ ถ่ายรูป license ไว้นิดนึงนะครับ เพราะว่ามันเป็น product key แท้นะครับตัวนี้ ก็มันจะมี key บอกนะครับ ตรงนี้ก็จะเห็นว่า โอเค เป็น key ตัวเลขตัวเลขนี้นะครับ ทั้งหมดประมาณ 20 กว่าตัวนะครับ แล้วก็เป็น Windows ชนิดแบบ OEM นะครับ เดี๋ยวจะบอกครับว่า OEM กับพวก Retail หรือว่า Volume ต่างกันยังไงนะครับ ถ้าขึ้นอย่างเงี้ย โอเค แสดงว่าเป็น Windows แท้นะครับที่ได้ทำการ ฝังเครื่องมานะครับ เดี๋ยวเฉลยเลยก็ได้ ก็คือ Windows แท้ที่ถูกติดตั้งภายในเครื่องมานะครับ ก็คือโค้ดเนี่ยสามารถเช็คได้เลยว่าเป็น Windows แท้นะครับ ดังนั้นWindows แท้เนี่ยก็คือจะสามารถอัปเดตได้นะครับตลอดเวลาจนกระทั่ง Microsoft หยุดอัปเดตนะครับ ก็มันจะมีความปลอดภัยเรื่องของ security เรื่องของ antivirus นะครับแล้วก็เรื่องความปลอดภัยของเรื่องของพวก key ต่างๆ ที่เกี่ยวกับระบบข้อมูลนะครับ พวก firewall นะครับ แล้วก็ Windows แท้ก็คือถูกต้องตามกฎหมายนะครับ ก็จะมีราคาตั้งแต่ 3,000 จนถึงหมื่นครับ แล้วแต่ว่าฟังก์ชันการใช้งานจะเป็นยังไง จะเป็น Home เป็น Pro เป็น Student นะครับ เป็น Volume หรือว่าเป็น ใช้ในองค์กรครับ ส่วนตัวที่ให้ดูเมื่อกี้ก็คือว่าเป็น OEM นะครับ ก็ OEM ก็คือถ้าเป็นลูกค้าที่ซื้อโน้ตบุ๊กมาหรือว่าคอมมานะครับ ที่เป็น Windows แท้เนี่ยเขาก็จะมี Windows แท้มาให้นะครับ ซึ่งเงื่อนไขคือก็คือย้ายเครื่องไม่ได้นะครับสองก็คือว่าไม่สามารถที่จะถอดตัวฮาร์ดดิสก์เนี่ยไปใส่เครื่องอื่นนะครับ ถ้าเกิดใส่ไปอาจจะใช้ได้พักหนึ่งนะครับ ก็เดี๋ยวจะมีปัญหาอีกรอบหนึ่งนะครับ โอเค ส่วน Windows ที่เป็น Retail นะครับ ก็ตัวนี้คือสามารถย้ายเครื่องได้นะครับ ย้ายเมนบอร์ดได้ หรือว่าจะย้ายไปใช้ สมมติว่ามีคอมอยู่ 5 เครื่องครับ เราอยากจะใช้เครื่องนี้เครื่องแท้นะครับ อีกเครื่องหนึ่งอาจจะเป็นสำรองยังไม่ต้องใช้อะไรเงี้ย ก็คือสามารถสลับเครื่องได้นะครับ ก็คือ key ตัวนี้สามารถใช้ได้ทุกเครื่องเลย ย้ายได้หมดเลย แต่ว่าได้แค่เครื่องเดียวนะครับ แล้วก็อีกตัวหนึ่งก็คือ Windows ที่เป็นแบบ Volume นะครับ Volume ตัวนี้ก็คือว่าเป็นสำหรับองค์กรที่เป็นองค์กรใหญ่ๆนะครับที่ใช้กันทั่วไปนะครับ ตัวนี้ก็คือมีราคาค่อนข้างที่จะแพงนะครับ แล้วก็มีความเสถียรมากกว่านะครับ ก็อันนี้คือความแตกต่างทั้งหมดนะครับทั้ง 3 ตัวที่เป็น Windows ที่ใช้ในปัจจุบันนี้และที่มีในปัจจุบันนี้นะครับ ก็ส่วนรุ่นย่อยที่จะเป็นพวก Home Student Pro หรืออะไรพวกนี้ก็คือก็จะแตกย่อยไปอีกอย่างหนึ่งครับเป็นชนิดของ Windows ไป Windows Server Windows ODM หรืออะไรพวกนี้ครับ มันก็จะเป็นคนละแบบกันนะครับสำหรับการเช็ค Windows แท้ก็ พิมพ์โค้ดประมาณ 4-5 ตัวง่ายๆแค่นี้นะครับ แล้วคุณก็ดู key ว่าโอเค key มันถูกต้องแล้วก็ Windows ชนิดใดก็แสดงว่าคุณใช้ Windows แท้นะครับสำหรับคนที่ไม่มีก็แนะนำให้ซื้อนะครับ ราคาถูกก็มีนะครับ ก็สนับสนุนนะครับสำหรับChaiPCShop ก็สำหรับวันนี้ก็โอเคครับ ขอบคุณครับ